สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ ใกล้สิ้นเดือนกันแบบนี้เนอะเรามาถึงการดูดวงความรักนะคะของคนทั้ง 7 วันให้แล้วนะคะ รอบนี้เป็นของเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ มาดูกันว่าเดือนแห่งความรักเนอะวาเลนไทน์ความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างรอบนี้เปิ้ลเริ่มกันที่คนที่เกิดวันพุธก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะ คนวันพุธของเปิ้ลไม่ได้แบ่งกลางวันกลางคืน ใครเกิดหลังเที่ยงคืนนับมาเป็นวันพุธหมดเลยนะคะทั้งกลางวันกลางคืนดูรวมกันนะ เรามาเริ่มต้นจากไพ่ tarot กันได้เลย เริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยจากพลังงานนะก็ต้องบอกว่า energy ค่อนข้างจะมุ่งมั่นไปในเรื่องของการทำงานเนาะเหมือนแบบยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักก็ได้ หลายๆคนน่ะอาจจะแบบ ไม่เอาละความรักเหมือนรู้สึกแบบหมดหวัง หรือว่าอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังมามันมีไพ่เดทขึ้นมาใบแรกเลยค่ะแปลว่ารู้สึกแบบไม่เอาละความรักไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานดีกว่า ความรักที่มีมันก็เหมือนแบบไม่ชัดเจน หรือว่ามองไม่เห็นอนาคตว่าเฮ้ยเราจะมีความรักที่ดีได้ยังไงอะไรแบบนี้เนอะถ้าเกิดใครที่โสดมานานหรือผิดหวังเสียใจมาเปิ้ลคิดว่าหลายๆคนอาจจะอยู่ใน moment แบบนี้ค่ะที่รู้สึกว่าไม่เอาละความรักคือมันมองไม่เห็นภาพอะว่าอนาคตความรักมันจะมีความรักที่ดีได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็จะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินซะมากค่ะมีภาระความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะด้วยเนอะแล้วคุณทำได้ดีด้วยค่ะมันจะมีความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราขี้เกียจตามหาความรักเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเนอะแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆการที่คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงานมันทำให้คุณมีเสน่ห์ด้วยนะมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีคนเข้ามาแต่คุณอาจจะเหมือนปิดกั้นเนาะคือแบบไม่เอาละความรักรู้สึกว่ามีแล้วมันทุกข์หรือว่ามีแล้วก็ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่ามองไม่เห็นอนาคตคุณเลือกที่จะไม่เอาคุณก็ไปโฟกัสเรื่องการงานอันนี้เป็นสิทธิ์ของเราแต่ถ้าเกิดคนที่เข้ามาดูบอกว่าไม่ค่ะโฟกัสเรื่องความรักค่ะอยากให้มีเข้ามาให้คุณโฟกัสที่ตัวเองค่ะทำตัวเองให้ดีเนาะมุ่งมั่นทำงานหาเงินมีความมั่นใจในตัวเองรักตัวเองเยอะๆค่ะแล้วก็ต้องบอกว่ามันจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาก็ได้แต่การกลับมาของคนเก่าถ้าคุณรอนะในกรณีที่คุณรอก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่เยอะมากเลยในความสัมพันธ์คือกลับมาก็ยังงงๆยังไม่รู้จะกลับมา จะมาคุยเฉยๆหรือว่าจะกลับมาสานสัมพันธ์หรือจะคืนดีหรือยังไงหรือมามาไปไปคือมันยังมีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะยังอย่าเพิ่งไปกดดันมากหรือไปคาดหวังอะไรเยอะคุณจะได้ไม่ทุกข์ นะส่วนใครที่เป็นความรักใหม่เข้ามาเลยก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มค่ะว่าจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือว่าเจอจากหน้าที่การงานเป็นคนที่มีความแตกต่างคุณเยอะๆก็ได้นะเป็นชาวต่างชาติเป็นแบบพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นเพศเดียวกันหรือเป็นคนที่มันมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยเนาะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะชอบดีไม่ชอบดีจะยังไงดีมันเป็นการเริ่มต้นค่ะมันอาจจะดู ไม่ตรงสเปคคุณอะเปิ้ลรู้สึกว่ามันที่คุณงงๆมันอาจจะเหมือนถ้าเขาชัดเจนมาจีบคุณคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจว่าคนนี้หรอจะดีหรออะก็ได้แต่ถามว่าคุณเปิดใจคุยไหมก็คุยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ไปเรื่อยๆส่วนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งกดดันมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่มากในความสัมพันธ์นี้คือมันยังไม่ได้พัฒนาอะไรเยอะถ้าเราแบบมองโลกแบบ positive เนอะค่อยเป็นค่อยไปไม่กดดันไม่คาดหวังเยอะ ก็จะไม่ทุกข์เยอะ ความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากความคาดหวังถูกไหม ยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งทุกข์มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการที่เราไม่คาดหวังมันก็จะไม่ทุกข์เท่านั้นเองก็ต้องบอกว่ามันยังไปได้นะแต่ว่ามันยังไม่ได้ดูแบบเห็นชัดเจนอะว่าจะตกลงเป็นแฟนกันหรือคนนี้คือใช่แล้วแหละคนสุดท้ายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นมันยังมีความ เทาๆงงๆลุ่มๆดอนๆอยู่ค่อนข้างมากอะก็อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรเยอะเนอะเปิ้ลคิดว่าให้เวลาเป็นตัวช่วยก็แล้วกันถ้าคุณไม่กดดันคุณจะไม่ ผิดหวังนะคะส่วนคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะเปิ้ลก็มองว่าคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องงานซะมากกว่า มันเหมือนมีงานใหม่มีโปรเจกต์มีความรับผิดชอบอื่นๆที่มันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบเปิ้ลคิดว่าคุณจะไปมุ่งมั่นในเรื่องเหล่านั้นมากกว่าเรื่องความรักเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความรักมันจืดมันเบื่อมันเหนื่อยมันแบบกลายเป็นเพื่อนกันไปละก็ได้หรือว่าเรางานเยอะมากจนเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดคนมีคู่แล้วก็ต้องแนะนำว่าถ้าเกิดความรักของคุณยังโอเคอยู่ แต่มันมีงานเยอะก็ต้อง balance นิดนึงเนอะบางทีคู่เราจะรู้สึกว่าเราโฟกัสแต่งานไม่สนใจเขาก็ได้เพราะ energy ในเรื่องความมุ้งมิ้งมันไม่มีเลยมันมีแต่ความแบบ เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบมันมีแต่รับผิดชอบสมมติมีลูกก็ไปโฟกัสเรื่องลูกเหมือนทำตามหน้าที่มีวินัยกับตัวเองอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมันก็เลยมีความแบบน้อยใจคลุมเครือถ้ามันไม่ใช่ตัวคุณนะที่ไปบ้างานก็อาจจะเป็นคู่ของคุณแล้วทำให้คุณน้อยใจก็ได้ก็อาจจะต้องมีการสื่อสารพูดคุยกันเนาะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดมันมีปัญหาความสัมพันธ์แล้วคุณรู้สึกว่าเบื่อจังเลยไม่รู้จะเอาไงกับความสัมพันธ์ก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานก็ดีเหมือนกันค่ะคุณจะได้ไม่หมกมุ่นแล้วก็ไม่ทุกข์จนเกินไปนะคะโอเคประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ มาถึงดวงความรักนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์67ค่ะให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะมาดูกันว่าเดือนวาเลนไทน์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างเปิดไพ่ขึ้นมาขออนุญาตขำเล็กน้อยค่ะขึ้นมาใบแรกเป็น Hermit เลยนะเป็นไพ่แบบฤาษีเนาะเก็บเนื้อเก็บตัวบางคนนี่คือโสดมายาวนานโสดมาแบบเงียบกริบมานานหรือว่าบางคนก็เลือกเยอะเลือกมากเนาะไอ้ความโสดเงียบของเรามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบเลือกเยอะเราแบบ introvert เราไม่ค่อยไปเจอใครแต่จริงๆก็อาจจะอยากมีแฟนก็ได้เนาะแต่มันมีความเหมือนแบบถือดาบขึ้นมาด้วยอะแปลว่าในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าหลายหลายคนเลยนะส่วนใหญ่ของคนวันพฤหัสอาจจะเหมือนมีความเป็นครูสูงเนาะอาจจะอยากไปศึกษาหาความรู้อาจจะมีความแบบเลือกเยอะเลือกมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะยังโสดกันอยู่เนาะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ถ้าเกิดใครโสดก็มีแนวโน้มว่าจะยังคงโสดต่อไปเพราะไม่ได้ไปไหนเก็บเนื้อเก็บตัว แล้วก็แบบเลือกเยอะอย่างที่บอกอะใครเข้ามามันไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คือถ้าเกิดเราเปิดใจอะเปิ้ลเชื่อว่าคุณก็จะมีคนเข้ามาเหมือนกัน แต่เราก็จะแบบยังมีข้อตินู่นนี่อะไรเงี้ยที่เรายังไม่โอเค หรือคนที่เข้ามาเนี่ยมันมี Page of Cups จริงๆมันมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาคุย แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงสเปคคุณหรือแบบ มันแบบเจอหน้าตอนแรกแล้วคุณไม่ชอบเลยอะเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็จะไม่คุณก็จะเหมือนถือดาบขึ้นมาป้องกันเนาะว่าแบบไม่ไม่ไม่คนนี้ไม่ใช่ก็ไม่เอาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็พอเราเลือกเยอะเลือกมากเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีคู่ยากนิดหนึ่งเนอะบางคนก็อาจจะเหมือนแบบอะเดทออนไลน์เข้าไปเล่นแอปพลิเคชันอะก็มีนะก็มีคนคุยแหละ แต่ว่าถามว่ามันจะมีเป็นตัวเป็นตนหรือเจอคนที่ตรงสเปคเลยไหมเปิ้ลคิดว่าอาจจะยังไม่ได้มีขนาดนั้น ส่วนใครโสดสนิทถามว่าจริงๆแล้วมันจะมีโอกาสมีคนเข้ามาในเดือนนี้ได้ไหมมีนะ มันมี The Tower ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมากับ Page of Cups แปลว่าถ้าคุณรอคอยคู่แนะนำค่ะคนวันเกิดวันพฤหัสเนอะเปิดใจนิดหนึ่งมันจะมีคนเข้ามานะ มันไม่ใช่ถึงขั้นไม่มี ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันไม่ตรงสเปคตั้งแต่ภาพลักษณ์ตอนแรกก็ลองเปิดใจเป็นเพื่อนไปก่อนค่ะ ไม่แน่พอคุยคุยกันไปแล้ว อาจจะชอบก็ได้อะเพราะมันคิดว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครมาชอบเลย แต่อยู่ๆอาจจะมีการพบรักกระทันหันเกิดขึ้นมาก็ได้หรือบางคนอะอย่างที่บอกอะเรามีภาพฝันเราค่อนข้างเยอะไงว่าเราต้องการคนในฝันแบบโน้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็อาจจะยังไม่เจอคนแบบนั้นสักทีลองเปิดใจค่ะ เอาคนที่มันอยู่ในชีวิตจริงเนอะว่า เป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณก็ได้ที่คุณโอ๊ยแบบอย่างที่เปิ้ลบอกอะมันมีความเหมือนแบบมันไม่ได้ตรงกับสเปคคุณ100%แล้วคุณรอคอยคนที่ตรงสเปคมันก็เลยอาจจะคัดยากนิดหนึ่ง งั้นก็ต้องถามตัวเองค่ะว่าอยากมีจริงไหมเพราะบางคนนะมีคนเข้ามาก็ไม่ได้แย่นะคนที่เข้ามาแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วฉันอยากมีไหมนะเพราะว่าเขาไม่ได้ตรงสเปคกับคุณ100%ไง มันก็จะมีความแบบภาพฝันมากกว่าภาพของความเป็นจริงถ้าเกิดคุณอยู่บนความเป็นจริง ไม่ได้แปลว่าให้คุณลดสเปคนะแต่หมายความว่าให้คุณอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเยอะๆอ่ะมันก็จะทำให้คุณสามารถมีแฟนได้นะอันนี้ก็บอกสำหรับคนที่โสดมานานหรือว่าคนที่โสดอยู่ณตอนนี้ก็แล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้สามารถมีแฟนได้แล้วก็ขอให้เจอความรักเร็วๆก็แล้วกันนะส่วนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะระมัดระวังอ่ะคนมีคู่ด้วยเลยนะระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมันจะมีอารมณ์หึงหวงโมโหทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันได้ง่ายมันอาจจะเป็นจากคำพูดความหึงหวงต่างๆนานาเป็นไปได้เนาะถ้าทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้มันจะมีการกลับมาคืนดีกันนะเปิ้ลไม่เห็นหรอกว่าใครจะเป็นคนง้อใครแต่ว่ามันจะมีการกลับมาพูดคุยกันแต่ถ้ายังไม่ทะเลาะแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ค่ะบางทีมันอาจจะมีการพูดกันแล้วไม่ถูกหูหรือทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายเหมือนกันแล้วมันก็จะมีภาวะของการ dead air หรือว่าแบบไม่ค่อยอยากจะคุยกันเพราะกลัวคุยกันแล้วเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีกอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ค่ะเรารักกันดีเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่มันจะดูนิ่งๆนิดนึงก็แล้วกันเพราะฉะนั้นก็พยายามหา moment ไปท่องไปเที่ยวหาแบบบรรยากาศดีๆระหว่างกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ happy ได้นะคะมาถึงดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ มาดูกันว่าเดือนที่เป็นเทศกาลแห่งความรักเนี่ย คนวันศุกร์เนอะผู้ซึ่งที่มีความละมุนละไมอะไรเงี้ยเนอะเราจะ มีความรักความสัมพันธ์ยังไงบ้าง จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะทำไมไม่รู้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราจำเป็นจะต้องเลือกคนสองคนว่าจะเลือกคนไหนดี หรือว่าแบบมันเป็นภาวะของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือเปล่าเนอะเพราะเห็นไหมมีไพ่ควีนสองคนหันหลังให้กัน แล้วเหมือนมันมีอะไรต้องเลือกด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดตัวคุณเองเนาะเป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างอีกคนนึงกับอีกคนนึงว่าจะเลือกคนไหนดีแบบอยู่ๆแบบ คนที่คุยคุยหายไปแล้วก็วนกลับมาในขณะที่เราไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับอีกคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้คือมันเป็นภาวะของการที่เราต้องเลือกระหว่างอะไรสองอย่าง อาจจะเลือกความรักเลือกงาน หรือว่าเลือกคนสองคนก็ได้ หรือเลือกว่าจะแบบยังรอหรือว่าจะ move on ก็ได้มันเป็นพลังงานที่แต่ละคนที่เข้ามาดูมันเป็น general reading เนาะแต่มันเป็นภาวะของการที่ตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้จะเอายังไงดี แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในการคิดตัดสินใจ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง จะรอหรือจะ move on จะเลือกคนนี้หรือจะเลือกคนนั้น หรือว่าจะเลือกงานหรือเลือกความรักอะไรใด ๆ ก็ตามที่เป็นการเลือกเนาะต้องบอกว่าเดือนนี้คุณยังเลือกไม่ได้ แล้วก็จะ continue parallel พยุงกันไปแบบนี้นะไปเรื่อยๆนะแล้วหลายๆคนก็อาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์รักแบบต่างประเทศอยู่ไกลกันแบบนี้ก็ได้ ถ้ามันเป็น choice ทางเลือกของคนสองคนอ่ะมันก็เป็นไม่ได้ค่ะว่าคนสองคนมันมีดีมีเสียเนาะแล้วก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันเยอะมันก็เลยทำให้เราอ่ะเลือกไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างอ่ะก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในโหมดนิ่งๆเนาะเพราะไพ่ Hermit เป็นไพ่ที่แบบยังขอคิดก่อน <laughs> ยังตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนที่ต้องเลือกหรือตัดสินใจใดๆเนาะมันแปลว่าเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าก็มันไม่มีการเลือกอะไม่ว่าคุณจะต้องเป็นคนเลือกหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเลือกก็ตาม มันคิดว่ามันก็เป็นพลังงานของการไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคนโสดที่บอกไม่ได้มีตัวเลือกไม่ได้มีอะไรที่ต้องเลือกหรือต้องคิดต้องตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย ก็เป็นไปได้ค่ะว่าเราอะมันมีภาวะของการทั้งคล้ายๆ อารมณ์ประมาณว่าแบบสับสนในตัวเองเนาะว่าจริงๆแล้วฉันอยากมีความรักหรือฉันไม่อยากมีคือมันมีทั้ง feeling และมีทั้งการมีเหตุมีผลด้วยคือแบบก็อยากมีแฟนนะแต่ถ้ามีแล้วไม่ดีไม่เอาดีกว่าอยู่แบบนี้มันก็happy ดีแล้วนี่ทำงานหาเงิน คือมันจะมีความเหมือนแบบสับสนในตัวเองพอสมควร แต่จริงๆแล้วคุณมีความสุขด้วยตัวเองนะไพ่ The World ขึ้นมาเปิ้ลเชื่อว่ามุมมองของคุณน่ะคุณมีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความเข้มแข็ง แล้วก็มีความทั้งเข้าอกเข้าใจ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่า The World เป็นไพ่ของคนที่เติมเต็มแล้วเนาะ ไม่ว่าคุณจะโสด หรือคุณจะมีคู่ หรือคุณจะมีคนคุยใดๆก็ตามเปิ้ลคิดว่าคุณมีความสุขดีไม่ว่าคุณจะเลือกได้หรือไม่ได้ หรือว่าจำเป็นต้องเลือกหรือไม่เลือกก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้น energy ไม่ได้แย่นะ ส่วนคนที่มีคนคุยก็คล้ายๆคนโสดเนาะ คืออยู่ในภาวะที่ไปเรื่อยๆ อาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือยังแบบอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วก็คือไปเรื่อยๆเนาะ เปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีการพัฒนาไป จากคนคุยไปเป็นแฟนอะไรในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่กันแล้วเปิ้ลคิดว่าคุณอยู่กันด้วยความเข้าใจเนาะ คือเหมือนแบบอ่ะก็รู้แหละว่ามันก็มีลิ้นกับฟันบ้างมันมีความเข้ากันได้แล้วก็มีความแตกต่างกันเยอะคุณสองคนจะเป็นคนคนละขั้วคืออาจจะบุคลิกไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้หรือมีมุมมองความคิดที่แตกต่างกันก็ได้อะมันมีความ conflict กันในตัวแต่ว่าพอมันมีความเข้าใจอ่ะคุณสองคนก็ปรับจูนกันได้เหมือนมันก็ลิ้นกับฟันอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็มองว่าความรักของคนมีคู่ก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะก็ยังคงไปเรื่อยๆบางทีเราก็รู้แหละหลีกเลี่ยงว่าถ้าเกิดว่าจะทะเลาะเราก็เหมือนเลี่ยงที่จะไม่พูดอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ดูแนวโน้มมันเหมือนกับว่าอยู่กันด้วยความเข้าใจมันก็เลยไม่ได้เหมือนแบบต้องตัวติดกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของการที่ต้องแบบตัวติดกันมากเหมือนเป็นความรักที่ผู้ใหญ่พอสมควรเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นดวงของคนวันศุกร์ค่ะมาถึงดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์67นะมาดูกันว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นจากคนโสดก่อนก็แล้วกันนะมันมีความกังวลคลุมเครือยังไงบอกไม่ถูกมันเหมือนเราอาจจะผ่านวิกฤตชีวิตอะไรมาก็ได้เนาะถ้าเกิดเราโสดสนิทเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องการงานเรื่องอุปสรรคปัญหาในชีวิตอะไรเงี้ยที่เราอาจจะยัง คิดอยู่แล้วก็ยังอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรืออาจจะยังแก้ปัญหาไม่ได้ชัดเจนอะไรอย่างงี้เนาะเปิ้ลเลยมองว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะของการที่ตัดสินใจแก้ปัญหาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเพราะมีไพ่เดทด้วยมันหมายถึงการเกิดใหม่หรือมีวิกฤตชีวิตที่ผ่านมาก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความงงๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่เปิ้ลเลยมองว่ามันอาจจะทำให้คุณยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรักอันนี้กรณีคนที่โสดสนิทมากๆเลยนะคือไม่ได้มีเคสความรักอะไรใดๆแต่ถ้าเกิดคุณมีมันแปลว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนาะอาจจะเป็นคนคุยเป็นแฟนหรืออะไรก็ได้มันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณแล้วมันก็ไม่ชัดเจนว่าเอ้ยเราอยากจะมีความรักใหม่ดีไหมนะเพราะว่าเราเคยเจ็บปวดเรื่องความรักเก่ามาหรือว่าคนที่เข้ามามันยังดูงงๆไม่ชัดเจนเฮ้ยจริงๆเขาต้องการจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราในเชิงแบบไหนนะอะไรเงี้ยยิ่งเป็นคนคุยนะเปิ้ลมองว่าเราอาจจะอยู่ในภาวะของความหน่วงๆเนอะหรือว่าเราจะตัดดีเราไม่คุยกับเขาต่อดีไหมหรือว่าเราจะเอายังไงความสัมพันธ์นี้ดีเนอะมันเลยเป็นไพ่แฮงแมนค่ะคือเป็นไพ่ของการที่ยังอดทนต่อไปแปลว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่ก่อนหน้านี้คือในเดือนมกราคมอะไรอย่างงี้เนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์มันยังคง continue แปลว่ามันยังคงไม่ได้มีความชัดเจนคือคุณอยากจะชัดเจนแหละคุณอยากจะเป็นหนึ่งดาบอยากจะตัดอยากจะแก้ปัญหาอยากจะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังอยู่ในภาวะของการที่รู้หมดแหละว่าต้องแก้ยังไงแต่เรายังไม่พร้อมที่จะแก้มันยังมีความ ไม่มั่นใจยังมีความกลัวความกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะในการตัดสินใจในเรื่องความรักของคุณเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณโสดสนิทเปิ้ลก็แนะนำว่าโสดไปก่อนดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งไปโฟกัสหรือว่าคาดหวังกับความรักมากเพราะไม่งั้นคุณจะนอยมันมีภาวะของความที่อารมณ์เดือนนี้มันจะเป็นอารมณ์คุกรุ่นมีความนอยมีความกังวลค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักคุณจะมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบงงๆไม่ชัดเจนเอาไงต่อดีเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆรักตัวเองมากๆโฟกัสที่งานมันก็จะช่วยให้คุณมีความทุกข์น้อยลงเนาะเปิ้ลไม่ได้มองว่าเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจนเลยมันอาจจะแบบค่อยๆอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านถ้าเกิดคุณมีการเปลี่ยนผ่านก่อนหน้านี้หรือถ้ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนผ่านถ้าเดือนนี้คุณยังไม่พร้อม จิตใจยังไม่แข็งแรงก็ค่อยเป็นค่อยไปเปิ้ลคิดว่าคุณจะหาคำตอบได้ในช่วงปลายเดือนนะมีนาคมน่าจะดีขึ้นอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วเปิ้ลมองว่ามันก็ยังอยู่ในภาวะของการที่ เขาเรียกนะอดทนเนาะคือยังเป็นคู่กันอยู่แหละแต่มันอาจจะอยู่ในภาวะการตัดสินใจว่าจะไปต่อจะพอหรือจะแก้ปัญหาที่เข้ามาในความสัมพันธ์ยังไงดีเดือนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะเพราะเปิ้ลมองว่ามันยังอยู่ในภาวะของการที่ตัดสินใจไม่ได้อย่าใจร้อนละกันอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะเพราะว่าเดือนนี้มันมีเดอะมูนมันแปลว่าอารมณ์ควรจะมีความเหมือนแบบเทาๆอ่ะพอมันเป็นภาพกลางคืนมันคือมองไม่ชัดใช่ไหมพอมันมองไม่ชัดแปลว่าเราอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้เพราะมันมืดมันไม่ชัดเจนแล้วก็วิตกกังวลเกินกว่าเหตุไปเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเลยเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนเนาะแล้วคุณอาจจะแบบโอเคเราจะเห็นอะไรชัดขึ้นมีเหตุผลในตัวเองมากขึ้นไม่ได้ใช้อารมณ์อะไรเงี้ยมันจะทำให้การตัดสินใจมันคมมากกว่าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนก็ได้เพราะมันมีหนึ่งดาบขึ้นมาตอนใบสุดท้ายเปิ้ลมองว่าก็ต้องให้มันเป็นท้ายๆของเดือนก่อนเนาะเราค่อยมาพิจารณาอีกทีนึงถ้าตอนนี้แบบมืดแปดด้านคิดไม่ออกนู่นนี่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นค่ะจะได้ไม่นอยจนเกินไปนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะให้ผ่านพ้น เรื่องที่มันไม่โอเคไปได้ด้วยดีก็แล้วกันมาถึงความรักให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะมาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงต้องบอกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของภาระความรับผิดชอบการเงินการงานสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องความรักนะไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตามนะแล้วก็มีความสุขด้วยตัวเองด้วย Empress ขึ้นมาที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณเลยเปิ้ลมองว่าเอ้ยคุณก็ happy กับชีวิตของคุณดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถามว่าถึงขั้นอยากมีไหมบางทีมันเป็นความรู้สึกว่าไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลยด้วยซ้ำนะที่เปิ้ลรู้สึกเหมือนคุณรักตัวเองเติมเต็มด้วยตัวเองแล้วก็สนใจในตัวเองมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นคุณจะไปโฟกัสเนี่ยแล้วภาระความรับผิดชอบคุณก็เยอะคุณก็จะไปมุ่งมั่นทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงแบบมีตังค์ดีกว่ามีความรักเนอะมีเงินแบบไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ต้องมีเงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel คล้ายๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังโสดอยู่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณก็ยังคงโสดต่อไปเพราะว่ามุ่งมั่นในเรื่องของภาระความรับผิดชอบเนอะคุณอาจจะต้องดูแลคุณแม่ครอบครัวมีลูกน้องบริวารอะไรก็ตามที่คุณต้องจัดการอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น ความรักมันเลยเป็นอะไรที่มันแบบไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเลยเนอะถ้าเกิดคุณโสดนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยเปิ้ลคิดว่าคุณก็อาจจะยังคุยกันอยู่นะแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้รีบแล้วก็ยังดูเป็นไปไม่ค่อยได้หรือเป็นไปได้ยากหรือมีเวลาให้กันน้อยเราก็ยังไม่ได้เห็นความสำคัญมากหรือคุณเห็นความสำคัญนั่นแหละแต่ว่ามันด้วยอะไรใดๆก็ตามที่เข้ามาเบียดบังเนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงั้นเราก็ไปโฟกัสอะไรที่มันจำเป็นที่ต้องทำก่อนมันมีความเป็นเหตุผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์เนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะแบบคุยนะยังไปต่อนะแต่ยังไม่รีบอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีแล้วคนคนนั้นที่เข้ามาคุยกับคุณก็อาจจะเป็นคนที่ นิ่งๆด้วยพูดน้อยค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันพอเขาไม่รีบคุณก็รีบไม่ได้อยู่แล้วเนอะสถานการณ์อาจจะเป็นประมาณนี้สำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วเปิ้ลก็มองว่าก็ไปด้วยกันได้เรื่อยๆนะไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองมากกว่าเปิ้ลไม่ได้มองว่ามันจะมีความรักมุ้งมิ้งอะไรมากมายแต่เหมือนกับว่าโอเคเราก็ไปเรื่อยๆแหละเรามีความมั่นคงเราสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเราให้กับความสัมพันธ์แล้วก็อยู่กันไปเป็นเหมือนเพื่อนเนาะไม่ว่าคุณจะคบกันมานานแค่ไหนมันมีความรู้สึกว่าอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลอะมันเลยไม่ค่อยได้มีความหวานแหววเท่าไหร่ถ้าแนะนำคนมีคู่ก็ถ้ามันเติมความหวานกันได้นิดนึงก็อาจจะทำให้มันชุ่มชื่นมากขึ้นเนาะแต่ถามว่ามีปัญหาไหมก็ไม่ได้มีแต่ว่ามันเรื่อยๆเท่านั้นเองในความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมาถึงความรักให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์67เนาะช่วงวาเลนไทน์แบบนี้คนวันจันทร์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปใครที่เป็นคนคุยหายกันไปมันมีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาเหมือนกันใครรอคอยคนเก่ามันมีไพ่6ถ้วยแปลว่ามันจะมีการกลับเข้ามาของใครบางคนอาจจะเป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าหรือมันอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเฉยๆก็ได้นะอาจจะไม่ได้เป็นคนคุยหรือเป็นแฟนแต่ว่าเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกลับเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณไอ้ก่อนหน้านี้หายกันไปอยู่ๆช่วงนี้ก็จะมีการวนกลับมาเนาะมันมีไพ่ของการวนเวียนค่อนข้างเยอะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ถามว่าเข้ามาแล้วมันยังไงไหมมันก็อาจจะยังไม่ได้พัฒนาหรือมีอะไรมากมายนักเนอะมันมีไพ่5ดาบแปลว่ามันอาจจะมีความอีโก้ยังมีการสื่อสารที่ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอยู่ที่เปิ้ลมองว่านะเพราะฉะนั้นมันก็ ยังไปเรื่อยๆถ้าเกิดใครที่รอคอยคนเก่ามันจะมีการติดต่อพูดคุยสานสัมพันธ์กันนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนหรอกว่ากลับมามันจะได้คืนดีมันจะได้สานสัมพันธ์กันไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องพยายามต่อสู้ด้วยกันค่อนข้างเยอะคือมันจะเป็นด้วยอีโก้ของคุณ2คนเป็นด้วยปัญหาต่างๆที่ก่อนหน้านี้ในกรณีที่คุณเคยมีความสัมพันธ์และแยกกันไปเนาะแปลว่าปัญหาเดิมๆมันยังต้องได้รับการแก้ไขหรือต้องแบบ ต้องค่อยๆช่วยกันอีกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังรีบไม่ได้เนาะถ้ามันไม่ได้มีการกลับมาของใครบางคนมันก็ต้องบอกว่ามันมีความคิดถึงค่ะพลังงานมันหมายความว่าเราแบบคิดถึงคนคนนั้นนะยังอยากแบบสานสัมพันธ์หรือว่ามันยังมีความพันธนาการบางอย่างที่ทำให้คุณระลึกถึงคนคนนั้นก็แล้วกันไม่ว่าเขาจะมีการกลับเข้ามาสานสัมพันธ์หรือไม่ก็ตามมันเหมือน energy มันยังผูกกับคนเก่าๆอยู่ค่อนข้างชัดถ้าคุณไม่ได้มีคนเก่าเลยหรือไม่ได้รอคอยเลยคุณตัด energy ไปก็ต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มที่จะมีคนที่อายุแตกต่างกับคุณเยอะๆคืออาจจะโตกว่าคุณเยอะๆหรือเด็กกว่าคุณเยอะๆก็ได้เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ แต่ว่าพอมันมีอายุต่างกันเนาะมันก็เลยทำให้มันมีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันคือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะดีเหรอมันจะไปได้เหรอหรือคนอื่นเขาจะมองยังไงมันจะดูแบบเหมาะสมไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องของค่านิยมหรือเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก เป็นอุปสรรคในการสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ก็เป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดเปิ้ลมองว่ามันจะมีคนเข้ามาแน่ๆไม่ว่าคุณจะอยากมีหรือไม่อยากมีก็ตามมันอาจจะเข้ามาจากหน้าที่การงานหรือเป็นคนเก่าๆกลับมาอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะ ได้นะแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะอุปสรรคค่อนข้างเยอะเลยนะส่วนคนคุยเหมือนกันค่ะเปิ้ลก็มองว่าอุปสรรคปัญหาก็ยังมีอยู่พอสมควรเลยนะอาจจะอย่างที่บอกอะด้วยอายุต่างกันมีความแตกต่างกันหรือว่า ด้วยค่านิยมหรือมุมมองของคนอื่นทำให้คุณรู้สึกเหมือนทำให้รู้สึกทำไมคุณกับคู่มันมีความแตกต่างกันเยอะอะไรเงี้ยเนาะแล้วมันจะไปด้วยกันได้เหรออะไรเงี้ยเป็นไปได้หรือคนเก่ามีอุปสรรคปัญหาที่เคยเลิกลากันไปเพราะปัญหาเดิมๆเนาะมันก็จะมีเรื่องนั้นแหละที่ทำให้คุณต้องคิดแล้วก็ยังต้องแก้ปัญหาอยู่ว่ามันจะไปกันรอดหรือเปล่าเป็นแบบนั้นก็ได้เนี่ยเห็นไหมใบเนี้ยสเตรงค่ะเป็นคนกับน้องสิงโตเนาะอันนี้เป็นน้องแมวหรือเปล่าเนี่ยยังแบบมันมีความแตกต่างกันอ่ะมันเลยทำให้คนมองแบบมันจะเข้ากันได้เหรอหรือตัวคุณเองสองคนก็มีอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างกันมันเลยรีบไม่ได้เนาะค่อยเป็นค่อยไปนะมันแต่ว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะเปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดคุณสองคนจับมือกันรักกันมากพอมันจะโอเคนะ ส่วนคนมีคู่ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องอีโก้อะไรเงี้ยมีอะไรพูดกันตรงๆคือคุณมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคุณยังรักกันดีอยู่แต่ว่าด้วยความแตกต่างของคุณหรือมีวิธีคิดที่แตกต่างกันด้วยอีโก้อะไรเงี้ยมันทำให้ บางทีมันไม่สื่อสารเพราะไม่สื่อสารก็ไม่เข้าใจกันเป็นไปได้ความรักมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับจูนกันเนาะคบกันไปนานๆมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีลิ้นกับฟันกันบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามปรับจูนกันมีอะไรพูดคุยกันนะเปิ้ลมองว่ามันก็จะผ่านไปได้ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรรุนแรงถ้าเกิดคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหันหลังให้กันอะไรก่อนหน้านี้มาเดี๋ยวมันจะมีการกลับมาพูดคุยคืนดีกันได้แต่ก็ต้องสื่อสารกันด้วยเหตุด้วยผลเนอะคุณยังมีความรักกันอยู่ค่ะเปิ้ลมองว่ายังไงก็ไปต่อแน่นอน มาถึงคนเกิดวันสุดท้ายค่ะวันอังคารนะคะสำหรับความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เดือนแห่งความรักเดือนนี้ใครอยากจะดูวันอื่นๆ สามารถไปดูย้อนได้หมดเลยนะคะเปิ้ลทำครบทั้ง 7 วันแล้ว วันนี้วันสุดท้ายคือวันอังคารนะคะ มาดูกันเลย พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเปิ้ลขอพูดคนมีคู่ก่อนเลย เพราะว่า energy ค่อนข้างดีมากนะ คนมีคู่ค่ะ มีทั้งคิงเหรียญกับควีนเหรียญเป็นไพ่คู่กัน และมี 10 ถ้วยด้วยนะ แล้วก็มีไพ่6ไม้เป็นไพ่ของความมั่นคง คนที่เป็นคนมีคู่แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานกันแล้วนะเปิ้ลมองว่าความรักค่อนข้างจะชื่นมื่นมีความสุขอบอุ่นแล้วก็รักกันดีมีความมั่นคงกันดีมากเพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าปัญหาอะไรไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้กันหรือไกลกันก็ตามนะถ้าอยู่ไกลกันมันก็จะมีความคิดถึงห่วงหาอาทรอะไรแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้กันมันก็มีความรักกันชื่นมื่นอยู่แล้วอาจจะชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่อนข้างจะมีความอบอุ่นดีเลยเปิ้ลเลยขอพูดก่อนเพราะมันขึ้นมาชัดเนาะส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ายังงงๆอยู่ยิ่งถ้าเกิดใครเป็นรักทางไกลอยู่ไกลกันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะแต่ว่ามันมีความผูกพันกันค่ะเปิ้ลก็มองว่าความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปได้ด้วยดีแต่มันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไพ่หกไม้เป็นไพ่ของความสำเร็จแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนอะเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันอาจจะมีความน้อยใจได้มันมีควีนถือถ้วยขึ้นมาระมัดระวังเรื่องความน้อยใจถ้าเกิดยิ่งใครที่เป็นรักทางไกลเนอะแบบน้อยใจเขาแบบยังรักเราหรือเปล่าหรือเขาไม่ค่อยสนใจเราเปิ้ลมองว่าความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะแบบไปเรื่อยๆอ่ะนึกออกปะมันไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดูแบบโดดเด่นอะไรมากมายซึ่งมันอาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณที่เป็นคนคุยก็ได้ที่มันอาจจะมีความแบบน้อยใจว่าอีกฝ่ายนึงรักจริงๆหรือเปล่าเป็นไปได้อันนี้เราก็ต้องดูดีๆนะแต่โดยรวมไม่ได้เห็นว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมันอาจจะมีความน้อยใจเล็กน้อยหรือว่ามีความแบบคิดถึงอะไรเงี้ยเป็นไปได้ส่วนคนโสดก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามานะแต่ระมัดระวังก่อนว่าถ้าคุณเป็นคนโสดถ้ามันมีคนเข้ามาระวังว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือเขามาคุยกับคุณเนี่ยคือเขา คือมีแฟนหรือเปล่าถ้าไม่มีโอเคนะแต่ถ้ามีให้ระวังก็แล้วกันเพราะว่าเขาเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันมีความว่าถ้าเจอกับคนที่มีคู่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะเราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือป้องกันตัวไม่ไปรักเขาเพื่อความปลอดภัยนะแต่ถ้าคนที่เข้ามาไม่ได้มีคู่มีแฟนแล้วโสดเหมือนคุณอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดี มองว่ามันสามารถพัฒนาได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเนอะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสานสัมพันธ์แต่ถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณหรือว่าเข้ามาจีบคุณแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคงมากเลยซึ่งก็ปลอดภัยในการที่เราจะสามารถเปิดใจลองดูกับคนคนนี้ได้อะก็ยินดีด้วยหวังว่าจะเป็นความรักที่ดีของคนที่เกิดวันอังคารนะคะแล้วก็จบแล้วสำหรับคนทั้ง7วันในรอบเดือนกุมภาพันธ์นะพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย